พี่น้องประชาชนทุกคน วันนี้เรามายืนอยู่เป็นจุดที่หลายคนเคยเตือนไว้ แต่ก็หวังว่าจะไม่มาถึง คำพูดที่ว่าอย่าให้มีขาที่ 7 เป็นคำกล่าวของนายทหารของกองทัพ ขาที่ 7 มันเป็นขาที่มากกว่าประชาชนจะรับได้ รัฐบาลพลเรือนไปเซ็นสัญญาผ่านมาแล้วกี่ครั้ง แล้วประชาชนได้รับอะไร มันควรพอได้แล้ว มันควรจะมีบทสรุปจบที่รุ่นเรา ไม่ใช่เพียงคำเตือนเชิงสำนวนอีกต่อไป เพราะวันนี้สิ่งที่ไม่ควรมีมันเกิดขึ้นแล้ว เราจึงต้องถามตัวเอง และถามผู้รับผิดชอบว่า เราจะอยู่เฉย หรือจะลงมือทำอะไรต่อไป เมื่อกองทัพและรัฐบาลพลเรือนต้องทำงานเคียงข้างกัน ความโปร่งใส ความรับผิดชอบ และความตั้งใจจริงในการปกป้องผลประโยชน์ของชาติต้องมากก่อนทุกอย่าง รัฐบาลซึ่งได้รับมอบหมายหน้าที่ต้องแสดงให้เห็นว่าอำนาจของรัฐจะถูกใช้เพื่อประโยชน์ของประชาชน ไม่ใช่เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของใครเป็นพิเศษ หรือทำให้เรื่องสำคัญกลายเป็นเพียงกระดาษแผ่นเดียว ที่ถูกยกเลิกได้ด้วยการปิดหูปิดตา วันนี้บทบาทของผู้นำไม่ได้วัดกันจากคำพูดบนเวที แต่วัดกันจากการลงมือทำ การตัดสินใจที่เด็ดขาด และการยืนหยัดทำตามสัจจะวาจาที่เคยให้ไว้ ถ้าคำมั่นสัญญาคือว่าจะไม่ให้มีขาที่ 7 ก็ต้องสามารถชี้ได้ชัดเจนว่า ถ้าเกิดขึ้นแล้วจะมีมาตรการอะไรที่จะดำเนินการ ไม่ใช่แค่คำขู่หรือการพูดซ้ำ แต่เป็นการกำหนดขั้นตอนที่ชัดเจน พร้อมบังคับใช้ และรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ ผมเรียกร้องให้ผู้นำฝ่ายพลเรือน ผู้ที่ประชาชนฝากความหวังไว้ ต้องลุกขึ้นจากเก้าอี้ รับผิดชอบ และเปิดไฟเขียวให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการตามกรอบกฎหมาย และหลักนิติธรรม หากใต้พรมไม่มีสิ่งอันชั่วร้าย ก็จงพิสูจน์ด้วยการดำเนินการที่เด็ดขาดและโปร่งใส จนหมดข้อสงสัยของประชาชน แต่ถ้ามีสิ่งไม่ชอบมาพากล ก็ต้องมีการจัดการอย่างเด็ดขาดโดยไม่ละเว้น ใครก็ตามที่ขัดต่อผลประโยชน์ของชาติ จะต้องถูกตรวจสอบ และรับผิดชอบตามกฎหมาย สุดท้ายนี้ ชาติไม่ได้เรียกร้องเพียงคำพูดหรือพิธีการ แต่เรียกร้องการกระทำที่จับต้องได้ ประชาชนต้องการเห็นความชัดเจนในเจตนารมณ์และการปฏิบัติ หากผู้นำทั้งฝ่ายพลเรือนและฝ่ายทหาร ยืนยันร่วมกันในสัจจะวาจาที่ให้ไว้ ได้เวลาที่ทุกคนต้องลงมือทำเพื่อประเทศชาติอย่างจริงจัง และไม่ลังเล
ขาที่ 7 พี่น้องร่วมแผ่นดินไทย วันนี้ใจเรายืนตรง ถึงจุดเตือนที่เคยลง คำสอนดังก้องฟ้าไกล อย่าให้มีขาที่ 7 คำกล่าวเด็ดของเหล่าไทย เตือนแล้วอย่าให้เป็นไป อย่าให้ใครเกินขอบคาม หลายครั้งพลเรือนเซ็น ผ่านสัญญาไร้ผลตาม ประชาชนเจ็บจนทราม สิทธิ์ศักดิ์หายไม่เหลือเขา มันควรพอในรุ่นนี้ให้มีที่จบเรื่องเก่า ไม่ใช่เสียงเตือนเบา แต่ต้องเอาจริงลงมือ เมื่อสิ่งไม่ควรเกิด มันก็เกิดอย่างฝืนลือ เราจึงถามกันคือ จะนิ่งอยู่หรือก้าวไป กองทัพและรัฐต้องร่วมครรลองโปร่งใสใจ รับผิดชอบร่วมกันไป เพื่อชาติไทยมั่นยืนนาน รัฐบาลผู้ถือสิทธิ์ต้องยึดจิตแห่งประชาการ ใช้อำนาจเพื่อสืบสานประโยชน์แท้ของแผ่นดิน อย่าให้สัญญาเปล่า เป็นเพียงเงาในลายดิน กระดาษแผ่นเดียวสิ้น ไม่ใช่สิ่งแท้จริงใจ ผู้นำต้องพิสูจน์ด้วยการทำอย่างแน่ไว ไม่ใช่ถ้อยคำใหญ่ แต่ต้องได้เห็นด้วยตา หากว่าเคยสัญญาไว้ จะไม่ให้มีขาที่มา เมื่อมันเกิดขึ้นมา ก็ต้องกล้าจะรับกรรม อย่าเพียงขู่หรือพูดซ้ำ แต่ต้องทำให้ชัดคำ มีขั้นตอนบังคับนำ ตรวจสอบได้โปร่งใสจริง ฝ่ายพลเรือนอย่าหนี จงยืนดีในทุกสิ่ง ลุกขึ้นสู้ทำทุกสิ่ง เพื่อความยุติธรรมแท้ หากใต้พรมไม่มีผิด ก็จงพิสูจน์ให้คนแล แต่ถ้ามีมารร้ายแผ่ ต้องเด็ดขาดไม่ละเลือน ใครขัดผลประโยชน์ชาติ ต้องรับบาปตามทางเหมือน ตรวจสอบได้ไม่บิดเบือน ให้หลักธรรมยืนกลางใจ ชาติไม่รอเพียงคำ แต่รอธรรมที่ยิ่งใหญ่ ถึงเวลาต้องรวมใจ เพื่อแผ่นดินนี้นิรันดร์